สวัสดีค่ะ วันนี้รายการเล่าไปเรื่อยนะคะ จะเป็นเรื่องของท่องเที่ยวบ้างแล้วนะคะก็ทีมงานเล่าไปเรื่อยนะคะ มีโอกาสได้ไปเที่ยวใต้สุดของประเทศไทยนะคะ จังหวัดนราธิวาสค่ะ หลายคนอาจจะนึกภาพไม่ออกนะคะ ว่านราธิวาสเนี่ยมีอะไรให้เที่ยวบ้างนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยจังหวัดนี้เนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายนะคะ โดยเฉพาะการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินะคะ ที่สำคัญนะคะ ในหลายๆพื้นที่เนี่ยเพื่อนๆนักท่องเที่ยวอาจจะมีโอกาสได้เจอนกเงือกด้วยก็ได้นะคะ ก็เป็นนกที่เหมือนขึ้นเป็นนกแบบสัญลักษณ์ของจังหวัดนั่นเองนะคะ โดยในครั้งนี้นะคะ ทีมงานของเล่าไปเรื่อยเนี่ยก็ไปเที่ยวเอ่อที่อำเภอสุคิรินนะคะ เป็นหนึ่งในอำเภอของเอ่อนราธิวาสนะคะ โดยสุคิรินเนี่ยก็จะขึ้นเขาไปนะคะ ห่างจากตัวเมืองประมาณหนึ่งร้อยกิโลนะคะ หนึ่งร้อยกิโลก็ถ้าพูดให้นึกภาพเร็วๆนึกภาพออกก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงหรือว่าประมาณแบบ ไปกลับ เอ่อสนามบินอะไรทำนองนี้นะคะ ก็คือก็ก็ไกลแหละจากตัวเมืองคิดดูว่าจากตัวเมืองเนี่ยขึ้นขึ้นเขาไปนะคะ ยังใช้เวลาสองชั่วโมงนะคะ ภายในจังหวัดเดียวกันเองนะคะ ก็ที่สุคิรินเนี่ยก็มีความเป็นธรรมชาติมากๆนะคะ โดย อำเภอนี้เนี่ยนะคะ ก็เป็นอำเภอที่มีมาก่อตั้งมานานแล้วนะคะ โดยที่ใช้ชื่อพระราชทานจากสมเด็จย่านะคะ ตัวที่เป็นสัญลักษณ์นะคะของพระองค์นะคะ สว ก็คือสวจุดนะคะ ก็คือมาจากสังวาลนะคะ ชื่อเป็นพระนามของสมเด็จย่านะคะ ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเล่ากันก่อนสั้นๆใน อี พี นี้นะคะ แล้วค่อยไปลงลึกถึงแต่ละสถานที่ท่องเที่ยวใน อี พี ถัดไปนะคะ โดยเราเดินทางค่ะ วิธีการเดินทางมาเที่ยวนราธิวาสก็มีหลายวิธีมากนะคะ หลักๆน่าจะมีด้วยกันสองวิธีหลักๆนะคะ อาจจะเป็นสามวิธีนะคะ เอ๊ะ หรือสอง ตึงๆ ก็คืออ่าเท่าที่รู้เท่าที่ทราบแล้วกันนะคะ มีสองวิธีหลักๆก็คือหนึ่งเดี๋ยวนี้ก็คือสะดวกมากเลย คือเดินทางด้วยเครื่องบินจากถ้าอยู่กรุงเทพนะคะ ก็จากสนามบินดอนเมืองนะคะ มีเอ่อ แอร์เอเชียนะคะ ไปบินไปลงที่สนามบินนราธิวาสนะคะ ซึ่งสนามบินเนี้ยจะใช้เป็นสนามบินหลักสำหรับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ก็คือเอ่อปัตตานี ยะลา แล้วก็นราธิวาสนะคะ สามารถที่จะลงที่สถาน เอ่อสถ สนามบินนี้แล้วก็ไปเที่ยวทั้งสามจังหวัดได้เลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะเอ่อการเดินทางจริงๆต้องแนะนำว่าอาจจะ ถ้าไม่เช่ารถก็อาจจะต้องหาท้องถิ่นนะคะ มา มาพาขึ้นไปรอบนี้เรามีเอ่อทีมงานจากคลองแก้ว Family นะคะ มาช่วยขับรถนะคะ รับเราจากสนามบินแล้วก็ขับรถพาขึ้นไปนะคะ อันนี้ก็จะเพิ่มความสะดวกสบายเพราะว่า ภายในสุคิรินเองเนี่ยก็ไม่มีเขาเรียกว่าไม่ได้มีรถโดยสารหรือว่าอะไรยังไงก็อาจจะมีแต่มันก็ไม่สามารถที่จะไปเที่ยวได้ทุกพื้นที่ได้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะต้องจ้างรถไปนั่นเองนะคะ แล้วก็ช่องทางที่สองนะคะที่ที่บอกว่า คือ อีกวิธีหนึ่งก็คือนั่งรถไฟนั่งรถไฟจากหัวลำโพงกรุงเทพนี่นะคะ หรือไม่แน่ใจว่าตอนนี้ย้ายไปบางซื่อแล้วนะคะ ก็นั่งไปเลยค่ะยาวไปเลยค่ะ ไปลงที่สุไหงโกลกนะคะ ยาวมากๆนะคะ แล้วก็ค่อยมาที่สุไหงโกลกก็จะเป็นหนึ่งในอำเภอของตัวนราธิวาสนั่นเองนะคะ แล้วก็คุณผู้ชมให้ทาย ใช้เวลาเดินทางประมาณกี่ชั่วโมง เฉลยเลยแล้วกันนะคะ ใช้เวลาจากกรุงเทพนะคะ รถไฟไปถึงสุไหงโกลกนราธิวาสเนี่ยสิบหกชั่วโมง สิบหก ชั่วโมงก็คือเท่ากับวันครึ่งนะคะ นั่งไปเลยค่ะ ยาวๆไปเลยนะคะ ก็แล้วหลังจากนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีรถตู้จากสถานีรถไฟเนี่ยมาลงตรงแถวๆกลางเมืองใกล้ๆตลาด แล้วเราอาจจะนัดคนมารับหรืออะไรก็ได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ความสมัครใจนะคะ แล้วแต่ความสะดวกแล้วก็งบประมาณของแต่ละคนนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากจะเที่ยวแค่ในเมืองนราธิวาสก็ใช้ตัวรถไฟหรือว่า แค่เครื่องบินก็ได้ แต่ถ้าเกิดจะไปเที่ยวที่ลึกกว่านั้นธรรมชาติกว่านั้นก็แนะนำว่าอาจจะต้องมีคนพาไปหรือไม่ก็เขาเรียกว่าอะไรนะคะ เช่ารถขับนะคะ นอกจากเรื่องของความเป็นธรรมชาติแล้วเนี่ยเดี๋ยวใน อี พี ใน อี พี ถัดๆไปเนี่ยเราจะเล่าถึงตัวอาหารการกินนะคะ เป็นอาหารสไตล์ท้องถิ่นของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ของเรานะคะว่าเอ๊ะอาหารการกินเขาเป็นอย่างไรนะคะ แตกต่างจากภาคอื่นยังไงหรือว่าเหมือนหรือว่าแตกต่างจากภาคอื่นๆ เอ่อ เอ่อ โทษทีค่ะ จังหวัดอื่นๆในภาคใต้หรือไม่นะคะ เดี๋ยวมาติดตามใน อี พี ถัดไปเลยค่ะ จบพอแล้ว